ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่แถบชานเมือง เป็นหมู่บ้านที่มีครอบครัวมากหน้าหลายตาอาศัยอยู่ในบ้านแห่งนี้ และมีเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เด็กผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าใจดี ใจดีอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นและเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เลย แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะสมบูรณ์แบบไปเสมอ ใจดีมีปัญหาตรงที่ไม่มีเพื่อน เพราะครอบครัวของใจดีต้องย้ายที่ทำงานอยู่บ่อยครั้ง แต่กลับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง คนนั้นเขามีชื่อว่าต้นกล้า ต้นกล้าเป็นเด็กอายุสิบสองและอาศัยอยู่กับคุณแม่แค่สองคน ซึ่งทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกันที่ท้ายหมู่บ้าน ต้นกล้าก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะมีเพื่อนเหมือนกัน เพราะต้นกล้าไม่ได้ไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่นเขา ในช่วงเย็นวันหนึ่ง ต้นกล้าได้มานั่งมองเด็กๆคนอื่นเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานที่สนามเด็กเล่น จนไม่ได้สังเกตว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมองมา เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือใจดี เด็กผู้หญิงที่เพิ่งจะย้ายมา ใจดีเห็นอย่างนั้น จึงเลือกที่จะเดินเข้ามาทักทาย ทำไมนายนั่งตรงนั้นอยู่คนเดียวล่ะ ไม่ไปเล่นกับเพื่อนคนอื่นเหรอ
เออ ที่จริงแล้วฉันไม่มีเพื่อนหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับเด็กกลุ่มนั้นด้วย
งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม
ได้จริงเหรอ
ได้สิ เราชื่อใจดีนะ
เราชื่อว่าต้นกล้านะ
โอเค งั้นตอนนี้เราก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
อืม
หลังจากที่ทั้งสองได้ตกลงเป็นเพื่อนกัน ใจดีก็ได้นัดกับต้นกล้าให้มาเล่นด้วยกันที่บ้าน ใจดีได้สังเกตเห็นว่าต้นกล้านั้นแทบจะไม่มีของเล่นเลย ใจดีจึงคิดได้ว่าตัวเองนั้นมีของเล่นที่เหมาะกับต้นกล้า แล้วนำของเล่นชิ้นนั้นมาแบ่งให้กับต้นกล้าทันที นี่ต้นกล้า นายอยากเล่นของเล่นชิ้นนี้ไหม
คือเราเล่นได้เหรอ
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ขอบคุณนะใจดี เธอดีกับเรามากเลย แถมยังแบ่งของเล่นให้เราเล่นด้วย ไหนจะหนังสือพวกนั้นอีก ว่าแต่ทำไมใจดีถึงแบ่งของเล่นและหนังสือพวกนั้นให้กับเราล่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่น่ะเคยสอนเอาไว้ว่าการส่งต่อหรือการแบ่งปันสามารถสร้างความสุขได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับ
แต่เราไม่ได้มีอะไรมาให้ใจดีเลยนะ
แค่ต้นกล้ามาเป็นเพื่อนกับเราอ่ะ เราก็ดีใจและมีความสุขแล้ว จากการแบ่งปันในครั้งนั้นทำให้ทั้งสองได้รู้ว่าการแบ่งปันสามารถสร้างได้ทั้งความสุขและสามารถสร้างมิตรภาพที่ดีขึ้นมาได้